สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง สมาชิกใหม่บ้านต้นไม้สิบชั้นค่ะ เรื่องโดยบูชิโกเอซึโกะค่ะ ภาพโดยซูเอซากิชิเงคิค่ะ นี่พิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะคะ ของ อมรินทร์บุ๊ก อมรินทร์บุ๊กค่ะ สองร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ ก็ สี่ถึงหก ขวบอ่านให้ฟังและชวนอ่านออกเสียง เจ็ด ขวบขึ้นไปอ่านให้ฟังและอ่านเองค่ะ ก็เรื่องก็ว่าเนี่ยบ้านเนี้ยมันคือบ้านต้นไม้ที่หมอโอต้องต้องบอกก่อนคือหมอโอไม่มีเล่มก่อนหน้านี้นะ แล้วก็มารู้ว่าอ้อเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเล่มก่อนหน้านี้แต่ว่าหมอโอไม่ได้ซื้อมีเล่มนี้เล่มเดียวค่ะ ค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าก็คุณกบเขาก็เดินอยู่นะคะ แล้วก็ไปเจอไอ้ต้นไม้อะไรเนี่ย นะมีหน้าต่างด้วยวิบวับเลยไปดูดีกว่า ปรากฏอ้าวมันคือบ้านต้นไม้ใช่ไหม แล้วก็คุณตุ่นเขาก็เป็นผู้ดูแลบ้านเนาะเขาก็พาไปดูเขาบอกไปดูได้ด้วยนะ แต่ละชั้นก็จะมีคนอยู่นะคะ ก็ตามชั้นต่างๆเลยเนาะแล้วก็ เนี่ย ก็มันว่างที่ชั้นแปดนะนะคุณตุ่นเขาถามจะพักห้องนี้ไหมคุณกบเขาก็อืมชั้นชั้นเก้าเนี่ยเป็นนกฮูกนะชั้นชั้นแปดก็เป็นอะไรนกปีกลายสก๊อตอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอ๊ยอยู่แล้วท่ามกลางนกเลยเขาไม่เอาหรอก ทีนี้พอไม่เอาเขาก็จะลงมาเนาะพอลงลงมาดันนั่งราวกระไดมาอย่างเงี้ยค่ะค่ะมันก็ยังไงล่ะมันก็ตกอ่ะสิคะนะตกดังโครมตึงๆค่ะปรากฏว่า เนี่ยต้องมีคนมาช่วยนะค่ะก็พวกทีมงานในบ้านเนี่ยเนาะเออสงสัยจะอาการหนักนะเนี่ยนะเพราะว่านี่นะแลบลิ้นออกมาเลยนะคะค่ะคุณกระต่ายเขาเป็นพยาบาลนะเขาก็มาช่วยดูแลนะคะ นะก็ปรากฏว่าอืมต้องมีปะดูดิอาการน่าจะหนักนะประคบหัวด้วยนะขาก็พัน พันผ้าเอาไว้นะแล้วก็ในระหว่างนี้ก็มีคนมาเยี่ยมด้วยนะก็คือเจ้าพวกนกปีกลายสก๊อตนะแต่ว่าเป็นลูกๆนะบอกว่าเออคุณแม่นะทำพุดดิ้งมาให้นะแล้วก็ตอนกลางคืนคุณกระต่ายต้องไปทำงานใช่ไหมไอ้คุณหมาจิ้งจอกก็มา มาเล่นดนตรีให้ฟังนะคะเช้ามาเขาก็เลยโอ้โหรู้สึกประทับใจมากเลยเนาะเขาก็เลยบอกว่าเออจะขออยู่ที่บ้านนี้ก็แล้วกันนะ จ้าเนี่ยค่ะทีนี้ เขาก็เลยพาไปห้อง ก็แล้วทุกคนเขาก็มาจัดงานฉลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นดีนะคะ นะแต่ก็มันเป็นเล่มใหญ่แค่ยก มารีวิวหมอยังเมื่อยมือเลยเนี่ยค่ะ ก็ ค่ะ ก็มันก็จะหนักเนาะอืมโอ้ย เปิดเมื่อยเมื่อย ค่ะแล้วก็ ก็อย่างที่บอกมันมีเล่มก่อนหน้านี้แต่หมอคิดว่าไม่ไม่ซื้อนะ ถ้อยคำจากผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่สองในชุดบ้านต้นไม้ครั้งนี้มีคุณกบที่เป็นครูสอนว่ายน้ำย้ายเข้ามาอยู่ใหม่เป็นส่วนหนึ่งของบ้านความสุขที่ได้จากการอยู่ในบ้านนี้เกิดเพราะความยินดีที่ได้อาศัยอยู่ร่วมกับผู้อื่นการที่เราใจดีมีน้ำใจเราจะรู้สึกสุขใจไปด้วยเพราะได้รับน้ำใจอันอบอุ่นกลับคืนมาความใจดีของทุกคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเปล่งประกายงดงามบ้านต้นไม้ยืนต้นสูงตระหง่านอยู่กลางทุ่งเปิดหน้าต่างทุกบานไว้พร้อมกล่าวยินดีต้อนรับให้ทุกคนบูชิกะเอซึโกะนะคะผู้เขียนเกิดปี หนึ่งเก้าสองแปด ที่โตเกียวมีผลงานมากมายค่ะแล้วก็ปีคศสองพันสิบเอ็ดได้รับรางวัลผลงานความทุ่มเทเพื่อวัฒนธรรมสำหรับเด็กครั้งที่ห้าสิบจากหนังสือภาพเรื่องฝนตกซู่ซ่าได้ตีพิมพ์ถึงสี่ภาษาคืออังกฤษฝรั่งเศสจีนและเกาหลีหนังสือที่ตีพิมพ์เป็นภาษาฝรั่งเศสได้รับรางวัลผู้อ่านปฐมวัยประจำปีสองพันสิบสามที่เมืองนองแตคศสองพันสิบสี่ผลงานหนังสือกลอนเรื่องดวงดาวได้รับรางวัลสมาคมนักเขียนวรรณกรรมสำหรับเด็กแห่งญี่ปุ่นครั้งที่ห้าสิบสี่และได้รับรางวัลบทเพลงสำหรับเด็กแห่งญี่ปุ่นครั้งที่สี่สิบสี่และปีคศสองพันสิบหกได้รับรางวัลทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับบทเพลงสำหรับเด็กค่ะส่วนผู้วาดภาพนี่ก็เขาเกิดคศหนึ่งเก้าสี่แปดที่โอซาก้าผลงานก็มีหลายอย่างเลยอะนะค่ะแล้วก็เขาบอกว่าแพรวเพื่อนเด็กชวนอ่านสมาชิกใหม่บ้านต้นไม้สิบชั้นเป็นนิทานที่แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันแม้จะแตกต่างกันความมีน้ำใจที่เพื่อนๆในบ้านต้นไม้มีให้กับคุณกบที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านต้นไม้แห่งนี้ซึ่งคุณพ่อคุณแม่และคุณครูนำไปสอนเด็กๆเรื่องความมีน้ำใจได้สำหรับนิทานเล่มนี้คุณพ่อคุณแม่และคุณครูอาจใช้เทคนิคการอ่านง่ายๆซึ่งจะช่วยให้การอ่านนิทานร่วมกันสนุกมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ซ้ำนะเนาะชวนเด็กๆฝึกการสังเกตด้วยการตั้งคำถามและชวนให้ดูเช่นคิดว่าคุณกบจะอยู่ชั้นไหนคิดว่าเพื่อนๆในบ้านต้นไม้แต่ละตัวจะทำอย่างไรเมื่อคุณกบบาดเจ็บถ้าหากได้อยู่บ้านต้นไม้เด็กๆจะเลือกอยู่ชั้นไหนเป็นต้นค่ะก็เป็นหนังสือที่ภาพสวยนะคะที่ถ้าหมอโอคิดเอาเองนะก็คือภาพสวยดีแต่ว่า <laughs> เนื้อเรื่องมันตลกอะตรงที่ว่าคุณกบอะเอ่อทำไมต้องทำพฤติกรรมแปลกๆต้องต้องตกลงมาจากไอ้ราวบันไดอะไรอย่างเงี้ยอือหือคือมีพฤติกรรมเสี่ยงเนาะก็สอนเด็กๆได้อีกเรื่องนึงนะเราไม่ต้องลงกระไดด้วยท่าพิสดารอย่างนั้นก็ได้เนาะเพราะบาดเจ็บแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะดีนะที่แค่พันขาเอาไว้ไม่ต้องแบบกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็โอเค อยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ก็อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ เก้าสิบ กว่าแล้วนะ นะหมอโอ๊ตกะว่าถ้าเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเนี่ย จะคุยกันสักหน่อย ใครอยากฟังก็นะ ลุ้นให้ถึงหนึ่งร้อยไวๆนะคะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ